NISSAN XTRAIL ปี 2020 ตัวนี้จะเป็นประตูแบบปิดเปิดแบบอัตโนมัตินะฮะก็คือแบบเปิดแบบไฟฟ้านั่นเองเบาะฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งนี่ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะผมลอง test มาแล้วรถคันนี้ขับดีมาก สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดรถยนต์มือสองนะครับ TK GOOD CAR นะฮะเต็นท์ของเราก็อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับ แล้วเต็นท์ของเราก็อยู่ในชมรมของรถสวยกาญจนาเลยนะครับ วันนี้ผมจี๊ดนะฮะเจอกันเช่นเคยนะกับการรีวิวรถนะฮะอยู่ในช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะครับ วันนี้เรามีรถ1คันมานำเสนอกับลูกค้า ซึ่งเป็นรถ SUV เป็นรถ7ที่นั่งนะฮะอันนี้พลาดไม่ได้เลยนะเป็นรถที่น่าใช้มากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าเจ้ารุ่นนี้คือรุ่นไหนแล้วก็ออปชั่นภายนอกภายในเขาเป็นยังไงเลยครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะเจ้า NISSAN XTRAIL ปี 2020 บอกก่อนตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะฮะเป็นเครื่อง 2.5V ขับ 2 นะครับแล้วก็เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูออปชันนะครับว่าเจ้ารถคันนี้ออปชันภายนอกแล้วก็บอดี้ด้านนอกเขามีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับผมบอกก่อนรุ่นนี้เป็นสีดำสวยเลยนะฮะสีดำทั้งคันเลยแล้วก็ emotion ด้านหน้าก็คือเป็นตัวกระจังด้านหน้าตัวนี้ออกแบบใหม่เลยนะครับเป็นแบบโครเมียมสวยงามเลยนะครับโลโก้เจ้านิสสันก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นสีดำเงาด้วยนะครับส่วนไฟด้านหน้าที่ให้มาตัวนี้ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยนะฮะแล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะฮะซึ่งเป็นระบบ LED แล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีโครเมียมนิดนึงนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะฮะเจ้า NISSAN XTRAIL 2.5V ปี 2020 คันนี้นะครับด้านบนเลยอันนี้จะเป็น rack หลังคานะฮะที่เป็นสีเทาตัดกับสีดำเลยนะครับสวยงามมากนะ ทั้งประตู4บานเลยด้านบนตรงนี้ก็จะให้มาด้วยโครเมียมยาวถึงด้านหลังเลยนะครับ โครเมียมเลยส่วนไฟเลี้ยวด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นตำด้านสวยงามนะครับแล้วก็จะมี กล้อง360นะครับรอบคันเลยนะฮะส่วนไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบ LED เลยนะครับ มือเปิดตัวนี้ที่ให้มาก็จะเป็นแบบโครเมียม4บานเลยนะครับ เสาอากาศก็เป็นแบบครีบฉลามมาจาก โรงงานเลยนะฮะ ส่วนแถบด้านล่างตัวนี้ตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะฮะสวยงามนะครับ original จากโรงงานเหมือนกันนะครับ บอกก่อนว่าตัวนี้ดิสเบรกก็จะเป็น ระบบเบรกเป็น ABS 4 ล้อเลยนะเป็นดิส4ล้อเลยนะครับล้อแม็กที่ให้มาก็จะเป็นสี two-tone นะฮะจะเป็นหน้าเงาแล้วก็เป็นร่องสีเทานะครับยางที่ให้มาก็เป็น 225 60 R18 ก็คือขอบ 18 นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายเจ้า NISSAN XTRAIL คันนี้กันเลยนะตัวนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้ว 2.5 V จะมาดูว่าตอบโจทย์กับลูกค้ามีออปชั่น ด้านหลังด้านในมาในยังไงนะครับไฟท้ายก็ตามสไตล์เจ้านิสสันเลยก็จะเป็นสีแดงดวงใหญ่ๆเป็นหลอด LED หมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ X-Trail ตัวนี้บอกเลยนะฮะฝาท้ายตรงนี้ก็จะมีโลโก้เจ้านิสสันพร้อมกับแถบโครเมียมมาเพื่อความสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับบอกก่อนนิดนึงว่าเจ้าคันนี้ มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยแล้วก็ กระจกด้านหลังก็มีไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับเจ้ารุ่นนี้ก็จะมีไฟทับทิมมานะทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมด้านท้ายนะเพื่อความสวยงามนะครับเป็นสีเทาแล้วก็ตัดกับสีดำสวยงามมากเลยฮะตัวนี้จะเป็นประตูแบบปิดเปิดแบบอัตโนมัตินะฮะก็คือแบบเปิดแบบไฟฟ้านั่นเองเป็นรถ7ที่นั่งเป็นรถ3แถวนะอเนกประสงค์นิดนึงนะส่วนเรื่องการเบาะนะฮะ เบาะแถวกลางนี่ก็สามารถพับลงไปได้เลยนะฮะติดเลยพับเรียบไปได้เลยพร้อมทั้งแถวที่3ก็พับ ไปได้เลยถ้าท่านไม่ได้ใช้งานนะฮะมันก็มีความอเนกประสงค์ในเรื่องการวางของ ต่างๆได้นะฮะจะกว้างขวางนิดนึงนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เจ้ารุ่นเนี้ยฝาท้ายด้านท้ายมีเรื่องอุบัติเหตุชนมาไหมครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องซูมชัดๆเลยนะด้านบนฝั่งด้านขวานิดนึงนะฮะนี่ฮะรอยแม็กอาร์ตก็เดิมๆ ผิวแห้งๆบางๆเดิมๆเลยนะครับ ซอกถึงนี่เลยนะครับถึงด้านซ้ายเลยนะ ท่านลูกค้าได้ไปก็จะได้สบายใจนิดหนึ่งนะครับรถคันนี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุมาเนี่ยแม็กอาร์ตเดิมๆเลยนะครับรอยเชื่อมต่อจากศูนย์เลยนะฮะไม่มีการ เปลี่ยนฝาท้ายมาหรือการทำสีมาแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับให้ดูง่ายๆนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรอยเมคอาร์ตเห็นไหมฮะรอยเมคอาร์ตจากโรงงานเลยนะที่ฝั่งซ้ายนะฮะ มีรอยเชื่อมต่างๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการ ทำสีมาหรือโป๊ทำสีมาเปลี่ยนชิ้นส่วนชิ้นใดนะครับฝั่งด้านขวาก็เหมือนกันนะฮะอันนี้เม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะครับเนี่ย ส่วนประตู4บานเห็นไหมฮะรถสวยเดิมเม็ดอาร์ตตรงแนวนะฮะทั้ง4บานเลยนะครับแล้วก็หัวน็อตประตูไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนเดิม original จากโรงงานทั้ง4บานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่น ด้านหน้าก็คือเจ้าขุมพลังเจ้าคันนี้นะฮะ NISSAN XTRAIL นะฮะปี 2020 รถมือเดียวนะครับรถบ้าน เลขไมล์แท้เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะเดี๋ยวผมเฉลยให้ตอนหลังนะ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับรถสวยเดิมเป็นรถบ้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 2,500 cc นะฮะเป็นเครื่องเบนซินตัวนี้ก็รองรับถึงE20 อันดับแรกเลยตากล้องซูมเลยนะหัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายทั้งบนทั้งล่าง เดิมๆเลยนะครับไม่มีการขันไม่มีการแกะไม่มีการพ่นสีใหม่นะเดิมๆซอกซับในตัวยึดขากับฝากระโปรงก็เดิมหมดรวมทั้งฝั่งซ้ายแก้มด้านซ้ายก็เดิมๆหมดเลยนะครับผิวแห้งบางๆเดิมๆเลยนะครับไม่มีการทำสีไม่มีการโป๊สีนะดีดป้องๆเหมือนดีดแตงโมเลยนะผิวบางเลยนะครับคานหน้าฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ก็สวยงามนะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับเดิมๆเนี่ยรอย QC จากศูนย์ก็เลยมีแต้มอยู่นะครับไม่มีการไขไม่มีการเปลี่ยน คานหน้าสวยงามนะฮะนี่เอานิ้วโป้งนะรูปบางๆมันจะมีความคม ของเจ้าเมคอาร์ตนะอันนี้นะครับจะมีความคมนะครับรถถ้ามีอุบัติเหตุชนด้านหน้ามาไม่เหลือแล้วครับพี่ความคมหายหมดแล้วอันนี้เดิมๆเลยนะรูกลมๆคมชัดน็อตไม่มีการแกะเดิมหมดคานฝั่งด้านขวาก็เดิมนะนี่นะรอย QC อยู่ครบ ผิวแห้งๆบางๆเดิมๆน็อตฝากระโปรงด้านขวาทั้งบนทั้งล่างก็เดิมนะฮะตัวยึดขาฝากระโปรงก็ไม่มีการทำสีไม่มีการแกะเดิมหมดเลยนะครับตะเข็บฝากระโปรงก็ตรงแนวสวยงามนะฮะอันนี้ตะเข็บเดิมเลยนะครับ สวยงามเลยผิวบางๆรูกลมคมชัดนิดนึงเนาะสติ๊กเกอร์อยู่เดิมเนาะกันความร้อนเดิมนะครับ เดิมสวยงามเลยนะฮะบังโคลนด้านขวานี่ผิวบางดีดป้องๆเลยฮะไม่มีการโป๊ะทำสีใหม่เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในเจ้า NISSAN XTRAIL ปี 2020 2.5V คันนี้นะฮะออปชั่นเขาออกแบบมาแบบไหน ตัวนี้บอกก่อนนะว่าตัวนี้กุญแจก็จะเป็นแบบไหนนี่ฮะ smart keyless นะอันนี้นะครับผมกุญแจแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถใหม่ๆก็จะเป็น push start สามารถ push start ได้เลยนะครับส่วนเบาะ ฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งนี่ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับมีฝั่งขวาก็มี cruise control เนาะวางสายรับสายได้นะครับพวงมาลัยแบบสวยงามเลยเนาะสีดำตัดกับสีเทานะเป็นแบบ3ก้านสปอร์ตสวยงามมากกระจกมองข้างครับพับซ้ายขวาขึ้นลงก็ตรงนี้ก็เป็นแบบออโต้นะครับ ขึ้นลงออโต้นะปิดเปิดออโต้นะครับผม ส่วนเจ้าหน้าจอตัวนี้ก็แบบ touch screen เนาะแล้วก็มีระบบนำทางแบบ navigator ให้ลูกค้าด้วยนะครับ สวยงามเลยส่วนระบบแอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ออโต้ดูโอนะสวยงามเลยมีฝั่งซ้ายของขวานะท่านสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเล่น UX แล้วก็ระบบเบรกตัวนี้ก็เป็นระบบเบรกแบบไฟฟ้าเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบรุ่นใหม่สามารถเล่น Tiptronic ได้นะครับตัวนี้เนาะที่วางแก้วฝั่งนี้ก็มีได้2ใบนะครับส่วนเจ๊กลางตรงนี้นะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมเล่นเนาะ USB AUX ได้เลยนะครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นสีดำสวยงามมากเลยนะฮะตัดกับตรงนี้เป็นหนังเนาะอันนี้หนังแท้นะเย็บได้สวยงามมากหนังแท้สีดำเหมือนกันนะฮะเบาะตัวนี้ก็เป็นสีดำหนังแท้นะฮะระบายความร้อนได้เลยนะครับ ส่วนไฟด้านหน้าตัวนี้ก็เป็นแบบหลอดเป็นแบบ LED นะผมว่านะใน LED ทั้ง2ดวงเลยนะครับตรงนี้ก็ที่ใส่แว่นกันแดดแว่นสายตาด้วย นะครับส่วนที่บังแดดตัวนี้ก็จะมีกระจกนะเสริมความหล่อเสริมความสวยได้นะครับมีไฟให้ด้วยนะครับ ใหม่ๆเลยผ้าหลังคายังกิ๊บๆเลย เหมือนคุณลูกค้าได้รถป้ายแดงเลยนะคันนี้ว่าสวยงามมากเจ้าของเดิมเขารักษาดีมากเลยนะครับเนี่ยฮะกระจก ตรงบังแดดเนาะตัวนี้ก็เป็นมีไฟให้เรียบร้อยเลยพรมเพิ่มยังสวยงามมากเลยภายในสะอาดสะอ้านไม่มีริ้วรอยเรื่องขีดข่วนเลยนะรถเดิมๆนะรถมือเดียวไมล์แท้เลยเลขไมล์ปัจจุบัน 50,000 โล 50,100 กว่าโลเท่านั้นเองนะรถมือเดียวรถบ้านเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะครับไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยนะเรารับการันตีนะครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยเจ้า NISSAN XTRAIL คันนี้ก็ไม่น้อยหน้าค่ายอื่นนะผมว่านะเรื่องความปลอดภัยก็คือเจ้าถุงลมนิรภัยนั่นเองนะ1 2ส่วนเบาะด้านนี้อีก2ใบแล้วก็ด้านตรงเสาตรงกลางตรงนี้อีกอย่างละ2ใบนะเป็น6ใบนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ผมว่านะเป็นรถ SUV ซึ่งไม่สูงมากไม่เตี้ยมากเป็นระดับกลางๆนะฮะซึ่ง ผมบอกว่ารถคันนี้น่าใช้มากนะการเกาะถนนการเข้าโค้งซ้ายโค้งขวาผมลองเทสมาแล้วรถคันนี้ขับดีมากเลยแล้วก็เรื่องอัตราการกินน้ำมันผมว่านะรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้าเลยนะประหยัดมากๆเลยคันนี้10กว่ากิโลลิตรแน่นอนนะถึงเป็นเครื่องเบนซินก็จริงนะ เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องราคากันเลยนะครับเจ้า NISSAN XTRAIL ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะฮะปี 2020 นะฮะแล้วก็เป็นตัวขับ 2 นะครับเป็นรถ 7 ที่นั่ง SUV เป็นรถ สไตล์แบบ เล็กๆนะผมว่านะรถครอบครัวเล็กๆผมว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ราคาตอนนี้เราโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าเลยนะครับเลขไมล์ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะฮะเรารับประกันบอดี้รถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะไม่มีตัดต่อคัสซีแน่นอนนะครับราคาตอนนี้เราลดแบบสุดๆให้ลูกค้าเลยเหลือ 879,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจอยากได้เป็นเจ้าของดูรีวิวนี้อยู่นะฮะอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์ส่งเอกสารให้เราตรวจสอบก่อนนะครับเรื่องผ่านเรียบร้อยแล้วเราจะนำรถคันนี้บริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจี๊ดนะฮะต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสในชมคลิปต่อไปแล้วก็มีของแถมให้ลูกค้านะบอกก่อนนิดนึงว่าช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีนะครับก็คือประมาณ183รายการนะฮะขัดเคลือบเงานะฮะรับรองได้นะฮะ ทุกอย่างเลยขัดเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้ลูกค้าทุกรายการเลยฮะเราแถมให้ลูกค้าหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ